จะแบบไม่พูดอะไร
อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะ
ไม่เหลือ
ทำตัวตามสบายยังไม่ได้กดอัด
นี่นาไปดูดิ นักสืบไปดูดิว่าลุงเขาถ่ายอ่ะดูดิ
บอกว่ายังบอกว่ายัง
ไม่ได้นี่นา งั้นพี่ไม่เล่นด้วย
ถ่ายแล้ว
โอ้ยตายบอกให้บอกว่ายัง ตอนแหลไม่สำเร็จ โกหกไม่เนียนจะไปเรียนมาใหม่
ใช่ลุงอ่ะไปเรียนมาใหม่
ใส่เสื้อแดงแปลว่าอะไรคะ ใส่เสื้อแดงแปลว่าอะไร
ไม่รู้
เป็นแฟนปีศาจแดงใช่ไหมเป็นแฟนทีมแมนยูใช่ไหม
ฮะ ไม่พ่อทีมแมนยู
นะ
ลุงอ่ะ
ลุงเนียเชียร์ลิเวอร์พูล ถ้าตอนไหนลิเวอร์พูลตกแมนยูขึ้นก็จะเชียร์แมนยูตอนนี้แมนยูตกลิเวอร์พูลขึ้นเชียร์ลิเวอร์พูล
เอี่ยงว่ะ
รหัสอะไรอ่ะ
ทีมไหนดังก็เชียร์ทีมนั้น
เนาะ
รหัสอะไรอ่ะลุง
ใช่ไม่รู้ รหัส
โรงเรียนหนูมีแต่คนเชียร์แมนยูแมนยู
รหัสอะไรนะ
อะไร รหัส7-8 ตัว
7 8
โรงเรียนหนูมีคนเชียร์ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลมันก็สีแดงเหมือนกันนะ
ใช่วันแดงเดือด
แมนยูก็แดงเหมือนกัน
ใช่แล้วอะไรแดงอีก อะไรแดงอีก
ไม่รู้
อ้าวไม่ได้
หนูไม่ได้เป็นคนชอบนักบอลแต่ว่าก็ชอบตัวนักบอล
ชอบวอลเลย์บอลไหม
ไม่ชอบ
ทีมวอลเลย์หญิงไทยอ่ะไม่ชอบเหรอ
ไม่เคยดู พ่อเปิดแต่นักบอลให้ดู พ่อเปิดให้น้อง
พ่อ พ่อเชียร์แมนยู
พ่อเปิดให้น้องดู
พ่อเชียร์แมนยูเซอร์เชียร์ลิเวอร์พูล
7กี่ตัวนะ
ฮะ7-8 ตัว
แล้วก็กดตรงไหนอ่ะ
ไหนบอกว่า
แล้วก็โอเค
มีคนมาแทนที่แพรไง
โอเคไหนอ่ะ
มาแล้วไปแล้ว
ไหนอ่ะโอเคอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่ออมได้ไงมาแล้วนี่เอานี้มา เอาขนมมาขาย10 บาท
อ๋อว่าอยู่ขนมใคร
โอเคอยู่ตรงไหนอ่ะ
ขนมพี่ออม
โอเค
เดี๋ยวเปิดรูปพี่ออมให้ดูดูไหม
ที่มันผ่านไป
ขี้เหร่มาก ขี้เหร่กว่าพี่แพรอีก
ทำไมไปว่าพี่แกง
ก็แค่ขี้เหร่จริงๆอ่ะ
หนูรู้แล้วลุงชมใคร
ลุงชมใคร
ลุงชมลูกค้า
คนไหนวะ
หนูไปดูในช่อง
อ้าวเหรอ ลุงเคยชมลูกค้าด้วยเหรออารมณ์ชั่ววูบ เอาดูฝีมือ จ๊ะจ๋านะครับวันนี้แต่งเต็มที่เลยนะครับ สวยงามมาก
พี่เขาไม่ได้ทำอย่างนี้ดิ
มันยังไม่ได้แข็งเลยหนูจะพูดอะไรเร็วเถอะ
มันต้องทำอย่างนี้พี่
เออ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
เนี่ยมันต้องทำอย่างนี้เนี่ย
อ๋อเออพี่รู้แล้ว
แล้วก็ทำอย่างนี้
โอ้
โอ้ยผิด
อย่างเงี้ยเนาะ
ผิดต้องเอาอันเล็กไว้ล่าง
เออจริงจริง อ้าว
เอาเล็กไว้ล่างเอาใหญ่ไว้บน
เนี่ยอย่างนี้หรือเปล่าลุง เนี่ยอย่างเงี้ย หรือเปล่า
แข็งแล้ว
กดเขาว่าไปอย่างนี้เหรอ ลุงกดทำอย่างนี้เหรอ แล้วก็มันจะมีการกระบาดแล้วก็มือ
โอเคเรียกโอเค อย่าเพิ่งงัดขึ้นกดลงไปกดลงกดลงกดลงเออกดลงกดลงอีก อันนั้นมันงัดแล้วเนี่ยกดลงกดลงข้างล่าง ในช่องลุงมันจะมีรูปหนูเยอะที่สุดแล้วตอนนี้
ลุง
เหมือนลุงจะมีลูกค้าคนไหนเยอะที่สุดในช่องลุงไหม พวกหนูนี่แหละ
ต่อไปก็จะเป็นพวกหนูแล้วแหละ
<laughs>
เพราะว่าเมื่อก่อนมีคนชื่อ เขาอะไรนะ เอารสอะไรดีครับสตรอเบอรี่อร่อยสุดเลยแล้วนี้ช็อกโกแลตก็อร่อย
เหนื่อย ไม่น่าจะไหวอะ
ทำเองก็ได้นะคะ อันนี้เขาทำเอง
นี่มันไม่ได้มันแข็ง
เดี๋ยวพี่อ้วนทำให้ ฮะเดี๋ยวลุงไปม้วนให้มันแข็งแล้วเนี่ย ไหวไหม
แล้วกด
ไม่ไหว